ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ช่อง Tadeo Ryder's Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมมีนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับเพื่อนๆ กับการอัปเดต Android เวอร์ชันเก้า นะครับ หรือ Android เก้า Android Pie ใน Samsung Galaxy J หก Plus ซึ่งอัปเดตไปเมื่อวานนะครับ Android ล่าสุดเวอร์ชันปัจจุบัน เจ็ด พฤษภาคม สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าพร้อมแล้วผมจะไปสอนวิธีการอัปเดตนั่นเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เพื่อนๆก็ไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นให้หาคำว่า การอัปเดตซอฟต์แวร์หรืออัปเดตระบบนะครับ ให้กดเข้าไปดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ เพื่อตรวจสอบหาอัปเดตนะครับ เพื่อนๆที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วไฟล์นี้จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมกหรือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง กิกะบิตนะครับ ตอนนี้อย่างผมเป็นเวอร์ชันปัจจุบันแล้วนะครับ ของผมคืออัปเดต patch ล่าสุด หนึ่ง เมษายน สองพันสิบเก้า นะครับ เพื่อนๆที่อัปเดตเสร็จแล้วจะได้หน้าตา Samsung Galaxy J หก Plus ในเวอร์ชัน Android เก้า จะมีลูกเล่นอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ อ่า Notification Bar นะครับ แถบบาร์จะเปลี่ยนไปนะครับ อ่า เพื่อนๆสังเกตเลื่อนมาดูดีๆเนี่ย จะมีโหมดเพิ่มมาครับ ลูกเล่นทำให้ดูแปลกหูแปลกตานะครับ แล้วก็มีเพิ่มโหมดมาสองโหมดนะครับ คือ Kids Home และโหมดกลางคืนนะครับ อ่า นี่ผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ถ้าผมเป็นโหมดธรรมดา หรือโหมดกลางคืนนะครับ Night Mode ในบน Android เก้า นะครับ ต่อไปนะครับ สังเกตบาร์นะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย อยู่ซ้ายมือมุมบน นาฬิกาจะอยู่ซ้ายจอนะครับผม แล้วสังเกต Data สี่จี นะครับ ตัวสัญญาณ สี่จี ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ Internet นะครับ แบตเตอรี่ไอคอนก็ไปอยู่ขวามือนะครับ ซึ่งมันจะอัปเดตใหม่นะครับ อ่า ต่อไปลูกเล่นไอคอนนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ไฟล์ส่วนตัวโทรศัพท์ข้อความกล่องถ่ายรูป แกลเลอรี่ นาฬิการายชื่อการตั้งค่าเนี่ย สารพัดเนี่ยเปลี่ยนไปหมดนะครับ อ่า อันนี้ผมจะบอกก่อนนะครับ ใน Android เก้า ใน Samsung J หก Plus นะครับ ตัวนี้ให้ไปดูการเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เพื่อนๆจะสังเกต อ่ะ ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับ จะเป็น อ่า ซอฟต์แวร์ของ Samsung J หก Plus นะครับ ใน Samsung จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้เป็นเวอร์ชัน One ยู ไอ เป็นเวอร์ชันแรก ซึ่งเวอร์ชันก่อนหน้านั้นจะเป็นเวอร์ชันเก่า จะโละใหม่หมดนะครับ ซึ่ง Samsung ได้ทำเป็นเวอร์ชัน Android ใหม่ One ยู ไอ ผมใช้เป็นเวอร์ชันแรก หนึ่งจุดศูนย์ เวอร์ชัน Android เป็น Android เก้า Android Pie นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ อ่า แตะไปหลายๆรอบ เดี๋ยวจะมี Android Pie ขึ้นนี่นะครับ คือ Android Pie นะครับ เนี่ย โอเคครับผม เพื่อนๆที่ใช้ Samsung เจ สี่ เจ สี่ Galaxy J สี่ Plus หรือ J หก Plus นะครับ คือเพื่อนๆสามารถอัปเดตได้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะว่าระบบอัปเดต patch ใหม่ อัปเดต patch ความปลอดภัย เพื่อให้เครื่องเราเสถียรภาพและอัปเดตกับเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วขอบคุณที่เป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ